สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซค ธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคง ด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้า แล้ววันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ ธรรมชาติโจมตีญี่ปุ่นไม่เลิก พื้นที่แผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อตอนต้นปี โดนซ้ำด้วยฝนหนักน้ำท่วม จมบาดาลและมีผู้เสียชีวิต ร่องมรสุมพัดผ่านเหนืออีสานและกลางตอนบนของไทยทำฝนไปต่อแต่จับตาปลายสัปดาห์ฝนลด แฉหน่วยงานกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกยังไม่มีเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกที่ชัดเจนเลย ในการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้ติดตามเมื่อภาคธนาคารมุ่งสู่การเงินสีเขียวจะช่วยเปลี่ยนโลกและสิ่งแวดล้อมให้มีอนาคตที่ยั่งยืนและเพิ่มขีดความสามารถผู้ประกอบการไทยอย่างไรกับธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิภาวินพรหมบุญ ในการจับตาสถานการณ์สุดขั้วเล่นงานโลกจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มที่การติดตามประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียที่ยังคงอ่วมกับการกระทำของธรรมชาติจนสร้างภัยพิบัติที่เสมือนเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนำไปสู่ความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินมหาศาลไปดูเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ เมื่อฝนที่ตกหนักรุนแรงได้ทำให้เกิดน้ำท่วมดินถล่มในพื้นที่ภาคเหนือของญี่ปุ่นทำเมืองจมบาดาลและมีผู้เสียชีวิตทั้งที่พื้นที่เหล่านี้ยังคงอยู่ในระยะฟื้นฟูจากการเจอภัยพิบัติแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาอยู่เลยครับ ที่เมืองวาจิมะมีปริมาณน้ำฝน สี่สิบแปด ชั่วโมงวัดได้เกือบ ห้าร้อย มิลลิเมตร เมืองสุสุก็วัดได้รองลงมาถึงเกือบ สี่ร้อย มิลลิเมตรเลยนะครับ ตัวเลขปริมาณน้ำฝนแบบนี้เป็นปริมาณที่สูงสุดนับตั้งแต่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่นหรือ เจ เอ็ม เอ เริ่มบันทึกข้อมูลมานะครับ จึงอาจเรียกว่าเกิดลักษณะของฝนที่ถล่มลงมาอย่างรุนแรงในลักษณะ rain bomb ที่เกิดกับภูมิภาคโนโตะตอนกลางถึงเหนือของญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เจอกับแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก เมื่อวันปีใหม่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ คนครับ ฝนที่ตกหนักเต็มๆ สอง วันแบบนี้ทำให้แม่น้ำในอิชิกาวะอย่างน้อย สิบหก สายเอ่อล้นครับ มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คนและสูญหายอีกหลายคน บ้านเรือนประมาณ หกพันห้าร้อย หลังไม่มีไฟฟ้าใช้และน้ำประปาด้วยนะครับ สำหรับต้นเหตุของภัยพิบัติในครั้งนี้เกิดจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ออกมาจากทางจีนนะครับในทางซ้ายภาพมาทางขวาครับทำให้เกิดมีแนวปะทะอากาศเย็นกับร้อนพาดผ่านที่ประเทศญี่ปุ่นจึงทำให้มีฝนรุนแรงเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับล่าสุดครับวันนี้แนวปะทะอากาศได้เคลื่อนลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านขวามือนี้แล้วนะครับฝนและท้องฟ้าในญี่ปุ่นจึงกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเจอกับความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างหนักมากช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วญี่ปุ่นก็เพิ่งผ่านภาวะที่มีเดือนกันยายนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ในทางตอนกลางของประเทศมาเช่นที่จังหวัดชิซูโอกะนั้นช่วงกลางวันความร้อนพุ่งสูงถึง สามสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียสหรือเท่ากับอากาศร้อนจัดแบบบ้านเราในฤดูร้อนเลยนะครับซึ่งก็เป็นอุณหภูมิที่สูงสุดที่เคยบันทึกมานับตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ด้วยและนี่ก็คือพื้นที่ที่เจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานไม่เลิกที่ผมยกมาเปรียบเทียบเป็นเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่นำมาให้ผู้ชมชมในวันนี้ครับ แล้วไทยแล้วล่ะหลังจากจบการรุกรานของพายุหมายเลขสิบห้าโซนร้อนซูลิกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟ้าฝนตลอดสัปดาห์นี้ในไทยจะเจอกับความเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือไม่ก็มาดูครับเมื่อมีการตรวจสอบล่าสุดพบว่าการเรียงตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำรอบบ้านเราได้ทำให้เกิดเป็นร่องมรสุมหรือร่องฝนพาดผ่านค่อนไปทางตอนบนของประเทศทำให้ฝนในหลายพื้นที่จะยังไปต่อแต่ปลายสัปดาห์พบสัญญาณแนวโน้มฝนจะลดลงนะครับ ต่อไปนี้ก็คือภาพของแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นถึงลักษณะการเรียงตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำสัญลักษณ์รูปตัว แอล นะครับตั้งแต่ทางด้านซ้ายมือครับอ่าวเบงกอลไล่มาครับมาถึงทางด้านขวามือก็คือที่เกาะไหหลำและก็อ่าวตังเกียทางขวามือนี่นะครับเมื่อลากเส้นสมมุติคู่ขนานสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ก็คือการเกิดเป็นแนวของร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนืออีสานภาคกลางตอนบนไปลาวกลางถึงใต้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านนี้ครับใครอยู่ใกล้และใต้แนวร่องนี้จึงยังเป็นคนที่จะมีฝนตกหลักๆในสัปดาห์นี้แต่ความรุนแรงจะไม่เท่ากับตอนที่หย่อมความกดอากาศต่ำจากพายุซูริกเคลื่อนผ่านแบบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับขณะที่ข้างล่างครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนสัปดาห์นี้ก็จะลดความแรงลงด้วยดังนั้นครับการมีฝนของไทยและสปป.ลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนะครับส่วนใหญ่จึงยังมีได้ต่อครับในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่แนวโน้มภาพรวมจะลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วกันนะครับและด้วยปัจจัยควบคุมอากาศยังมีลักษณะแบบนี้ใครที่ยังมีฝนก็จึงขอให้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะครับส่วนที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่สองที่มีการพูดถึงการให้จับตาฝนที่จะลดลงในช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็คือมาดูที่นี่ครับลักษณะการเรียงตัวของเส้นสีน้ำเงินครับนี่คือเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่าผู้ชมมองให้เป็นมิตินะครับจะเห็นว่าความโค้งของเส้นนั้นจะแสดงถึงการมีลักษณะเหมือนมีลิ่มครับทิ่มลงมายื่นลงมาในประเทศไทยครับและนี่ก็คือรูปแบบของความกดอากาศสูงที่กำลังแผ่ออกมาจากจีนตามธรรมชาติของช่วงเวลานี้นั่นเองตั้งแต่ปลายสัปดาห์นี้หรือประมาณศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็จะเริ่มมีความกดอากาศสูงจากจีนนี้แผ่เข้ามาปกคลุมไทยตอนบนบ้างนะครับซึ่งให้จำง่ายๆว่าความกดอากาศสูงก็คืออากาศเย็นและแห้งเมื่อเขาเข้ามาแนวโน้มของฝนในภาคเหนืออีสานตอนบนและสปป.ลาวเหนือในช่วงปลายสัปดาห์ก็จะลดลงด้วยครับการเห็นแนวโน้มของการมาของความกดอากาศสูงแบบนี้ก็ยังเป็นการบอกสัญญาณการมาของปลายฝนต้นหนาวให้กับเราด้วยนะครับที่จะเริ่มขึ้นโดยเฉพาะต้นเดือนหน้าครับหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปความกดอากาศสูงหรือบนเย็นจีนนี้จะมีโอกาสแผ่ลิ่มลงมาครับปกคลุมไทยตอนบนอย่างชัดเจนมากขึ้นด้วยทำให้ภาคเหนือและอีสานตอนบนมีแนวโน้มที่มีฝนลดลงในช่วงเดือนตุลาคมนะครับแต่ก็จะอาจจะมีอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นเพื่อการเปลี่ยนฤดูเพิ่มขึ้นด้วยและก็เตรียมสัมผัสกับอากาศเย็นเล็กๆในตอนเช้าตั้งแต่ต้นเดือนหน้าด้วยนะครับส่วนสำหรับคนข้างล่างครับตั้งแต่ บริเวณภาคกลางและอีสานตอนล่างลงไปต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่ตกหนักเพิ่มขึ้นนะครับเวลาที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนดันลงมาครับไงก็มาคอยติดตามอัปเดตลักษณะอากาศแบบนี้กับผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผู้ชมจะได้ปรับแผนการดำเนินชีวิตรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาดูความเคลื่อนไหวของความพยายามในการกอบกู้โลกใบนี้ที่กำลังมีข้อมูลที่ชี้ให้เห็นว่าหนทางความสำเร็จยังยาวไกลอีกเป็นแน่เลยครับเมื่อ งานวิจัยเผยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในภูมิภาคทั่วโลกยังไม่มีเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกอย่างมุ่งมั่นเลยนะครับนี่เป็นรายงานของกลุ่มนักวิจัย Net Zero Tracker ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษครับที่พบว่ากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยงานใน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประเทศที่ให้คำมั่นสัญญา Net Zero ยังคงไม่มีการตั้งเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่จะใช้วัดความก้าวหน้าในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างชัดเจนเลยนะครับโดยคำมั่นสัญญานี้โดนเบี่ยงเบนด้วยสงครามการเลือกตั้งและความท้าทายทางเศรษฐกิจครับรายงานระบุตัวอย่างของบริษัทใหญ่ๆที่ยังไม่มีเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี้ก็เช่น Tesla และ บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับรวมถึง Nintendo และ Berkshire Hathaway ส่วนคนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างที่ดีก็เช่น Costa Rica Volvo และ Alphabet เจ้าของ Google ครับนอกจากนี้ประมาณครึ่งหนึ่งของหน่วยงานที่ศึกษาก็ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกตัวอื่นนะครับที่นอกเหนือจากคาร์บอนไดออกไซด์เช่นมีเทนและหลายบริษัทก็ยังคงไม่ครอบคลุมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดห่วงโซ่อุปทานของตัวเองด้วยจึงน่าจับตาการประชุมสภาพภูมิอากาศ คอป ยี่สิบเก้า ที่กรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจานในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการพยายามผลักดันให้การลดก๊าซเรือนกระจกระดับโลกนั้นได้ผลดีเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกหรือไม่นะครับ ผมกำลังชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศย้ำให้เราต้อง Go Green ไปด้วยกันครับด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงใบนี้ได้นะครับ และในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำสู่การ Go Green วันนี้มาดูการแชร์ประสบการณ์เมื่อภาคการธนาคารมุ่งสู่การเงินสีเขียวเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมจะนำไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ประกอบการไทยอย่างไรกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์สถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิภาวินพรหมบุตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการ
ค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้จะแชร์อะไรให้คุณผู้ชมทราบครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ว่าการเงินสีเขียวเนี่ยจะช่วยให้ภาคธุรกิจปรับตัว Go Green ได้อย่างไรค่ะ
อ๋อจะชี้ให้เห็นวิธีการเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ว่ามีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรบ้างมาช่วยสนับสนุนท่านค่ะ
อ่ะน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ